ทำเสร็จต่อมน้ำลายแตกเลยค่ะ อืม น่ากิน สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาทำซุปมะเขือยาวนะคะ นี่ มีมะเขือยาวหอมแดงพริกกระเทียมค่ะ เอาลงไปย่างนะคะ ให้หอมในกระทะค่ะ เครื่องทุกอย่างของเราเตรียมเสร็จแล้วนะคะ มะเขือยาวค่ะ ย่างแล้วปอกเปลือกนะคะ มีพริกค่ะ พริกจินดา กระเทียม หอมแดงแล้วก็ปอกเปลือก ส่วนนี้เป็นผักชีฝรั่งนะคะ ปลูกเองค่ะ เป็นผักชีฝรั่งแบบดั้งเดิมค่ะ เป็นพันธุ์พื้นบ้านนะคะ หอมมาก แล้วก็มะนาวนะคะ อันนี้เป็นปลาร้าค่ะ เอาไปเวฟในไมโครเวฟให้เขาสุกค่ะ แล้วก็จะมีผงนะคะ ผงวิเศษ น้ำปลาค่ะ เดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยนะคะ ขั้นแรกเราเอาปลาร้าของเราลงไปโขลกก่อนนะคะ เกรียมไปนิดนึงค่ะ ปลาร้าปลานิลนะคะ แกะเอาแต่เนื้อแล้วเอาเข้าไปเวฟค่ะ ไหม้ไปนิดนึง มัวแต่ปอกมะเขือค่ะ ใส่พริกลงไปค่ะ โขลกนะคะ กระเทียมนะคะ หอมแดง ทำง่ายมากเลยค่ะ โขลกหอมแดงกระเทียมกับพริกรวมกันนะคะ ให้แหลกเลย อุ้ย เมนูนี้ทำง่ายมากเลยนะคะ ได้กินผักเต็มๆค่ะ ชอบเผ็ดมากเผ็ดน้อยก็ใส่ได้เลยค่ะ บางคนอาจจะเอาไปกินกับข้าวเหนียวนะคะ แต่เรากินกับข้าวเจ้าค่ะ ข้าวสวย นี่นะคะ ไม่รู้ว่าจะเรียกอะไร ซุปมะเขือหรือว่าน้ำพริกมะเขือ ทุกอย่างเริ่มแหลกดีแล้วเราก็ตามด้วยมะเขือยาวพระเอกของเราเลยนะคะ พระเอกของเรื่อง ไม่ต้องโขลกแรงนะคะ ใช้สากย้ำๆก็พอ เริ่มแหลกประมาณนี้ใช่ไหมคะ เราก็ใส่ผักชีฝรั่งของเราลงไปเลยค่ะ คนสักหน่อยนะคะ โขลกไม่ได้แล้วเดี๋ยวแหลกเกินไป นี่ เรามีความเค็มจากปลาร้าแล้ว เดี๋ยวเรามาชิมดูก่อน นี่ค่ะ อืม ยังไม่พอนะคะ ความเค็มของปลาร้า เติมน้ำปลาอีกสักสองช้อนค่ะ บีบน้ำมะนาวลงไปค่ะ สักสองซีกนะคะ นี่ ก็เติมผงวิเศษของเราลงไปนิดหน่อยค่ะ ใส่มากอร่อยมาก ใส่น้อยอร่อยน้อยค่ะ ที่เขาบอกกัน เราใส่นิดหน่อยค่ะ เดี๋ยวชิมอีกทีนะคะ อืม อร่อยแล้วค่ะ เสร็จแล้วซุปมะเขือยาว น่ากินไหมคะ ขอบคุณที่รับชมคลิปนี้ค่ะ ถ้าชอบฝากกดติดตามและกดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องหมูในอวยด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ